เตยล่าเรียบร้อยครับพี่น้อง
ขอบคุณ FC แฟนคลับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องจากไกลจากไกลนะครับ มาเป็นกำลังใจกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากหน้าที่ตรงจนฮอดหน้าที่สุดท้าย
สุดยอดครับพี่น้องครับเตยล่าแล้ว6 โมงเช้า
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนๆที่มอบให้กับเรา
6 โมง 10 นาทีครับ วันนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยรวย
ขอบคุณคณะกรรมการ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ เห็นความเมตตากับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ทุกๆการแสดง และอีกหนึ่งทีมงานภายใต้การบริหารของพ่อโจ นั่นก็คือทีมงานสาวน้อยลำ
ป๋าสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
เขาเรื่องถ่ายทอด
สุดยอดเลย
จ่ายหน้าป่ะ
ฮะ
ไม่จ่ายมายัง
โหลดเด็กเรียบร้อยแล้ว
ห้องสายทั่วประเทศ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับพี่น้อง
อุ้ย ตื่นแล้ว
จากนี้ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอพี่น้องที่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ชุดสวยหลาย ชุดสวยมากเลย
เรื่องในหน้าที่การ
โอ้ย ผู้ใหญ่เขาจับเป็นอย่างเนาะ ตีนยันมันล่องนั่น มันเป็นพระเอกเนี่ยตีนยันมันล่องนั่น บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ เราก็จะเดินทางต่อครับไปอำเภอปักธงชัยสวัสดีครับโจหมานไหมวันนี้
ไม่ได้มาเนี่ยครับ
เออหมานหมานหมาน
คนหลายพอ
ครับผม คนหลาย นะโอ้ บรรยากาศหลังเต้ยลา
โอ้ยวันนี้เขาหลอกดึกอย่ามาหัวตะตื่นถอ
เออกำลังตื่น นอนว่าสัตว์ อ้าว
พ่อ
เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ หวานอยู่ด้วยจ้ะ
เออหมานหมานหมาน ดีก็บ่ได้เขาจ้างให้ไปลด
นะ
น้ำหนักมาจาก
เอา เขาไม่ได้ว่าอย่างเลยพ่อเพิ่นเอาให้
บ่
เพิ่นมีแต่ว่างาม
เออเอองามกะงาม อ้าวอ้าวอ้าว ถอดชุด ถอดชุดไม่ต้องเป็นห่วงเขาดอกเขากำลังไปเหตุงาน เออเออเออ <laughs>
พ่อวันนี้หนูสวยไหม
เมื่อวานนี้ทำไมปังมากเลย
ขอบคุณนะคะ
จากใครอ่ะ
จากพี่ใจดีค่ะ
โอ
ขอบ้คุณนะคะ
สุด
ที่เอ็นดูน้องบีบี
จ้า ขอให้น้องดีบีเป็นเด็กดีตลอดไป
ขอบคุณนะคะพ่อสุขสันต์วันวาเลนไทน์
ไม่ ต้องหาผัวนะ อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วเหมือนคน ถ้าหาผัวแล้วเป็นคนละคน
โสด อยากค่ะ
เออเออเออ
โสดค่ะ
เออโสดโสดแบบนี้ดี
ใช่ไหมคะ
โสดแล้วมีสติ
เอ้า
มีผัวแล้วไม่มีสติ
ขอบคุณนะคะพ่อ
เอ อจ้าจ้า
อ้าวอ้าวอ้าวซ้อมมือซะแล้วอ้าวอ้าว
ยังล่ะอ้าว
อ้าวซ้อมมือแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยเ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 อ้ยทางหลังข้างหลังข้างหลัง เออ เอ้ย เออ
เป็นอะไรกันเหรอ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นไง
เสียงแหบคือเก่ายาย
เออพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนหลายๆพยายามกินน้ำอุ่น
มันเป็นยังไงก็เป็น กินตลอดได้นะคุณ
บอก
จะได้เสียงคือบ่มาแหม ไปห้องมื้อนี้มาเสียงแหบอีกเหรอ
ห้องไลฟ์ปานนันติ
มันบ่ได้มันก็ซ้ำห้องอะล่ะ 4 3 4 เพลง
เอออย่าเบาดูเออซาเบาอย่าเบาดู ปาดปังใช่ไหม
ครับ บางมือดอกครับ บางมือบางวัน
บ่แม่นบางมือเฮ็ดซุมือเอ
อุ้ย
อราศีมาแล้ว เออเออมือละหมื่นสองหมื่น
อุ้ย ว่าไปอีกล่ะ ไปแล้วครับ เก็บของก่อน ไอ้เก็บสายอยู่
กำลังอ่อนอวนครับกำลังวุ่นวายอ้าว ทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปเดียวก่อน
โอ้ไหนใครจะถ่ายให้
ให้พี่หยกถ่าย
เออเอาปังมากปังมากปังปัง วันนี้เราเดินทาง100 กิโลนะครับ บ้าวเอก มียังสิบ่าวบ่ มียังสิบ่าวบ่ อ้าวบ่มีบ่ อันนี้ไผนั่งนี่
ผมปูนั่งนี่
ปุ๊บต้อนรับแขกนะ
อันนี้ของรับแขก
บ้านมีห้องรับแขกทุกมื้อนี่ เตยล่าหนาลาว่าธรรมดาไม่ห้องรับแขกไม่ห้องเก้าอี้พุ่นน่ะ
พูดแล้วโอ้ยไปเอกแล้วมันนั่งเห็น เจ้ามาบ่ทันซื่อๆเดินมาเจ้าลูกมาเบิ่งแม่ทั้งมือ
ที่ นี่โอ้ชัยภูมิ มองมันเนาะ
ว้าย
กลุ่มเด็กหน่อยกลุ่มนั้นบ่ โอ้กูว่าแล้ว
อาแต่งงานแต่กูอีกแล้ว
กูว่าแล้ว อีหลีบอกพ่อใหญ่หลอด
โอ้ยกูอยู่แล้วผมไปนอนอยู่รถกู
เออยังล่ะเฮ้ย
นอนก็บ่รับดอก
ยังล่ะ
เดี๋ยวเจ็บคนบอก
ถือเนาะ หล่มเลยไหม
ยังกูได้หลบ แม่
เอา
พี่หลอดพี่หลอด
บอสถามเขาลูกสาวบ่ได้มา
การจะแอนหนาไปพอดี กูไม่ได้เป็นขี้เหล้าเหมือนพวกมึง
อ้าวอ้าว
เตยเฮีย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เปลี่ยนชุดเด้อจะได้มาไทยเอา
เอาประทับทายอยู่ตีเดียวนี่
ไทยแล้วนะครับไทยแล้ว
มีอะไรจะพูดไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
เออ อืม
ขอบ
วันนี้เราไปเล่นไหน
โคราชครับ
อำเภออะไร
ไม่รู้
เอ้ย เออเออเออปากธงชัย
เออ
ดีนะที่มีตัวช่วย
ตัวช่วยก็ไม่มาช่วยใกล้ๆนะ
เออบออยู่พุ่น
ก็อยู่ปุ่นย่าง
เออไปไปไปเปลี่ยนชุดเขาจะไปแล้วเขาจะเดินทางแล้ว
ไปดับค่ะ
อุ้ย
ถอยออกฮะสิแตกอย่าง
อ้าว เขาจะเอาเขาวเนี้ยจะปั่นนึงไปกินเขากันนะ
ตามชายแดนไปด้วยนะพ่อ
ฮะ
ตามชายแดนไปได้
ขับเส้นไหนไปใส่ ใส่ เด้ ขับชายแดนใส่เด้นี่ เด้หน่อยจะกินเขาหรอบ่ อุ้ยสมงัว หลายแล้วเนาะ นี่ <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาอีนี้ได้ไหม
โอ้ยคือเป็นตะย่านแท้ กินข้าวกัน จักปั่น อาจารย์บาทบ่สำบายเขาโรงพยาบาล ล่ะ เราวินเราอ้วกวินอ้วกวินอ้วกจัง เอา ระวังเหล็กเด้อลูกเด้อระวังเหล็กเฮียเด้อ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ